การเจริญกรรมฐานต้องการสะสางงานของชีวิต ทำให้จิตใจโปร่งใสจะได้รู้ว่าอ๋อเมื่อชาติก่อนเป็นหนี้ใครเข้ามา เป็นต้น มาปีนี้มาชาตินี้เป็นหนี้ต่อไปอีกเหรอหนี้เก่าก็ยังใช้ไม่หมดหนี้ใหม่มาอีกแล้ว แล้วโยมจะใช้หมดเหรอโยมมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านก็ใช้ไม่ใช้ไม่ได้ มันคนละเรื่องกัน ถ้าเจริญวิปัสสนากรรมฐานจะรู้หนี้เก่าเป็นประการใด การเจริญสติปัฏฐานสี่นี้ ต้องการศึกษาชีวิต ต้องการศึกษาปัญหาของตัวเอง แล้วก็โยมจะสางงานเสร็จ สางงานสิ โกรธสามีโกรธภรรยา ใครว่าหน่อยตะบึงตะบองโกรธไปแล้ว หนักไม่เอาเบาไม่สู้แล้ว คนบัดนี้คนชนิดนี้กำลังเพิ่มงานกรรม คนประเภทนี้กำลังเพิ่มภารกิจ คนประเภทนี้กำลังเพิ่มความทุกข์ ไม่มีเพิ่มความสุขเลย ว่านิดว่าหน่อยก็โกรธ ลงโทษตัวเองตนเองเป็นบาปโดยไม่รู้ตัวการเจริญสติปัฏฐานสี่ต้องการสะสางงานตรงนี้อันหนึ่ง รู้หนอเขามาด่าเรา อย่าเอาไว้เลยงานนี้ไม่ใช่งานของเรางานด่า เขาด่าเรา เราอยู่ตรงไหนจับเราสิ จับตัวตนให้มันได้สิด่าตรงไหน มันเจ็บตรงเนื้อไหมที่ด่ามาเนี่ยไม่ใช่เอามีดมาแทง เอามีดมาแทงเอามีดมาแทงก็ควรจะเจ็บ เขาด่ามาเป็นลมลมแรงๆเนี่ยยังเสือกไปรับเอามาอีกเหรอ เสือกมาสร้างหนี้คือไม่เหรอ ญาติโยมที่รักเอ๋ยอย่าไปสร้างหนี้อย่างนี้ เขาด่าเราเขาว่าเราปากบุ้ยไปปากปากขมิบขมุบ ขมุบขมิบ ตาขยิบ อย่างนี้เป็นต้น นี่หรือท่านทั้งหลาย ไปเอาหนี้มาอีกแล้วเอาไปโกรธมาไว้ในใจนี่คือหนี้ละ ท่านเข้าใจคำนี้ไหมผู้ปฏิบัติธรรมทุกๆท่าน ท่านเอาแต่หนี้มาใส่ตัวเอาเหามาใส่หัว อย่างนี้ได้หรือ ไม่น่าจะเอาเหามาใส่หัวเอาหนี้มาใส่ตัวมาพันพัวอยู่ในใจและจิตใจก็ไม่สบายขาดความสบายนอนก็ไม่หลับ กินก็ไม่ได้หมอรวยเลยกินยานอนหลับ เอายาไปประสาทสมองกันใหญ่เลยหมอรวยเลย ขอฝากไว้ตรงนี้น่าจะตีความออกมาให้มันถูกต้อง เข้าใจตรงนี้หรือไม่ ไม่ใช่อือกากมาเดินจงกรมแล้วพองยุบเฉยๆไม่ใช่ คนละเรื่อง